ครูดรามาจับเด็กแก้ผ้าแข่งกีฬาสีอบต.ที่จัดงานขอโทษอ้างสื่อสารผิดพลาด เหตุการณ์ที่ครูดรามาจับเด็กแก้ผ้าในระหว่างการแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนอบตำบลเกิดความสับสน เมื่อผู้ใช้โซเชียลมีเดียข้อมูลลงในกลุ่ม จิตวิทยาเด็ก และครอบครัวปรึกษาเรื่องเลี้ยงลูก แสดงถึงความไม่พอใจต่อกระบวนการแข่งขัน ซึ่งเป็นเหตุสร้างความกังวลในชุมชน กิจกรรมนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนที่ตำบลนอกเมือง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 และได้รับการดูแลโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง โดยมีเด็กปฐมวัยจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเข้าร่วมการแข่งขันการใส่เสื้อผ้าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อเพิ่มทักษะให้เด็กๆได้เรียนรู้การช่วยเหลือตัวเอง หลังจากการสืบค้นข้อมูลจากภาพที่แชร์ออกไปพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ถูกตรวจสอบ ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความสับสนในสาธารณะ อบตำบลนอกเมืองได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อแสดงความขอโทษ และให้คำชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของการสื่อสารและการจัดการอย่างเหมาะสมในโรงเรียน